การเคลื่อนไหวที่มีการพูดถึงเรื่องของการรับน้องเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งต่างๆนะคะซึ่งกรณีนี้องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการออกแถลงการคัดค้านเรื่องกิจกรรมนักศึกษาที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ หนึ่งในกิจกรรมที่น่าจะเข้าข่ายก็คือกิจกรรมรับน้องที่ใช้ความรุนแรงนะคะซึ่งทางรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ยืนยันบอกว่าสถาบันจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์มาโดยตลอดส่วนการจะยกเลิกรับน้องก็จะต้องพิจารณาร่วมกันของมหาวิทยาลัยสมาคมศิษย์เก่าและองค์การนักศึกษาค่ะ
กระแสเรียกร้องประชาธิปไตยในสังคมไทยโดยกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งส่วนหนึ่งก็ตั้งคำถามถึงกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนในสถาบันการศึกษาทำให้องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่โดยสภานักศึกษาและสโมสรทุกคณะร่วมออกแถลงการเรื่องจุดยืนขององค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ต่อประเด็นกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของนักศึกษาเนื้อหาก็ระบุถึงเสรีภาพส่วนบุคคลที่ต้องไม่มีผู้ใดมาละเมิดตามหลักรัฐธรรมนูญ องค์กรนักศึกษาจึงไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ขอคัดค้านกิจกรรมนักศึกษาทุกกิจกรรมที่ซ่อนเร้นแล้วก็แอบแฝงการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นแหล่งบ่มเพาะสู่อำนาจนิยมเผด็จการซึ่งก็ขัดต่อหลักการประชาธิปไตย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ระบุว่าที่ผ่านมาก็ขอความร่วมมือไปยังองค์กรและสภานักศึกษาเรื่องทางมหาวิทยาลัยให้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์มาโดยตลอดและไม่มีนโยบายสนับสนุนกิจกรรมที่รุนแรง ส่วนเรื่องของการยกเลิกกิจกรรมรับน้องหรือพัฒนานักศึกษาใหม่นั้นจะต้องได้รับการยอมรับจากการพิจารณาร่วมกันภายใต้ภาคีร่วมจากฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยสมาคมศิษย์เก่าและองค์การนักศึกษาค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของนโยบายของผู้บริหารเนี่ยเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จัด ในการรับน้องหรือว่าพัฒนานักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ได้รับการยอมรับจากการพิจารณาร่วมกันที่เขาเรียกว่าเป็นไตรภาคีนะครับ คือ 1 คือในส่วนฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัย 2 ฝ่ายองค์การ เขาเรียกอะไรสโมสรสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ 3 องค์การนักศึกษาปัจจุบันนะซึ่งจะต้องมาทำความตกลงในลักษณะกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของไตรภาคีดังกล่าว
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยยังบอกว่าที่ผ่านมามีกิจกรรมรับน้องที่ปรากฏเป็นข่าวผ่านสื่อมวลชนซึ่งก็มีข้อมูลทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะคะและส่วนที่เข้าข่ายก็มีลักษณะของความรุนแรงแต่ก็เป็นส่วนน้อยค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันเองซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็พยายามแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ค่ะ